สวัสดีค่ะ ครูตาลจรัสมนัสดูลี่นะคะ ครูตาลเป็นครูสอนไวโอลิน อยู่ที่โรงเรียนดนตรี Dooley Music School ค่ะ ครูตาลเรียนจบทางด้านไวโอลินมาโดยตรงค่ะ ครูตาลจบปริญญาตรีมาจากมหาวิทยาลัยอาซูซาแปซิฟิกในเมืองแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เอก violin performance ค่ะ หลังจากกลับมาจากอเมริกานะคะ ครูตาลได้ร่วมเล่นอยู่กับวงออเคสตราของประเทศไทยนะคะ ชื่อว่าวง Thailand Philharmonic Orchestra ค่ะ ตำแหน่งของครูตาลก็คือ Co-principal ของ Second Violin ค่ะ ตอนนี้ครูตาลก็ได้ออกมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะสอนไวโอลินมากขึ้นค่ะสำหรับผู้ที่สนใจมาเรียนไวโอลินที่นี่นะคะ ครูตาลไม่ได้จำกัดอายุ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็เรียนไวโอลินได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของนักเรียนนะคะ ความมุ่งมั่น ใจรัก แล้วก็ความตั้งใจที่เราจะซ้อมนะคะสำหรับเด็กเล็กที่มาเริ่มเรียนไวโอลินนะคะ เราไม่ได้แค่จับไวโอลินนะ แต่ว่าเราจะเรียนอย่างอื่นร่วมไปด้วยนะคะครูตาลก็จะให้เด็กๆ ฝึกตบมือตามจังหวะ ฝึกท่ายืนที่ถูกต้อง ฝึกการจับไวโอลินที่ถูกต้อง ฝึกร้องเพลงด้วยนะ เพราะว่ามันจะช่วยในการเล่นไวโอลิน แล้วก็ช่วยให้เราจำเพลงได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับเด็กเล็กนะคะ เราก็จะต้องค่อยๆพัฒนากล้ามเนื้อสำหรับการเล่นไวโอลินให้แข็งแรงขึ้นตามลำดับค่ะ เพื่อที่เราจะ ไปขั้นต่อไปได้นะคะ ครูตาลคิดว่าดนตรีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ skill ในการเล่นเครื่องดนตรีสักชิ้นหนึ่งอะแต่ว่ามันมีหลายอย่างที่ผูกอยู่ในการเล่นดนตรีค่ะ เราต้องเรียนรู้การอ่านโน้ตนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับการเรียนภาษาอีกภาษาหนึ่งเลยนะ แต่ข้อดีก็คือว่ามันเป็นภาษาที่คนทั่วโลกเข้าใจเหมือนกันค่ะ เป็นการฝึกวินัยด้วย เพราะว่าทุกครั้งที่เราเรียนเนี่ยเราต้องกลับบ้านแล้วก็ไปฝึกซ้อมก่อนที่จะมาเรียนครั้งต่อไป เป็นการฝึกสมาธิด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราซ้อมเนี่ยเราก็ต้องมีใจจดจ่ออยู่ในการซ้อมให้มันเล่นได้ใช่ไหมคะ การเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าการเล่น recital ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของการเล่นดนตรีค่ะ ฝึกการแสดง ฝึกการที่เราจะ สื่อสาร express สิ่งที่เราอยากจะเล่นให้กับคนดูให้ได้ในคอนเสิร์ตค่ะ เครื่องดนตรีไวโอลินเนี่ยยังเป็นเครื่องที่นอกจากว่าจะเล่นเองคนเดียวที่บ้านแล้วเนี่ยเรายังสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะคะ ไวโอลินเป็นเครื่องดนตรีที่ถูกใช้ ในวงที่หลากหลายมากๆค่ะ แล้วก็ถูกนำไปใช้เล่นได้ในดนตรีทุกสไตล์เลยนะคะ เท่าที่ครูตาลเคยเล่นนะคะ ก็แน่นอนว่าเรามีไวโอลินโซโล่ เรามีไวโอลินที่เล่นกับคน 3 คน 4 คน 5 คน หรือแม้กระทั่ง 100 คนในวงออเคสตราก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้เนี่ยดนตรียังสามารถเป็นสายงานของเราได้นะคะ เราเล่นดนตรีเพื่อมีรายได้ได้ค่ะ เราอาจจะเป็นนักแสดง เราอาจจะเล่นในวงออเคสตรา เราอาจจะเป็นนักดนตรีรับจ้างที่เล่นตามสถานที่ต่างๆนะคะ หรือว่าเราจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นคนทำเพลง เป็นคนแต่งเพลง เป็น sound engineer ก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นครูสอนดนตรีก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ดนตรีเพื่อ การหารายได้นะ ครูตาลคิดว่าแค่เล่นดนตรีให้เป็นงานอดิเรกเนี่ยมันก็ดีมากๆแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ครูตาลขอเชิญชวนทุกคนเลยนะคะ ที่สนใจอยากเรียนดนตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากเรียนไวโอลินนะคะ มาเรียนกับครูตาลได้เลยค่ะ หรือว่าคุณครูท่านอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ Dooley Music School ค่ะ